ทุกหมู่บ้านมีบ้านต้องสาปอยู่หลังหนึ่ง คือที่ที่นางไม้ถูกผูกวิญญาณไว้ให้เฝ้าความเจ็บปวดไปตลอดกาล ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เอกพาหลอน กลางบ้านมีต้นไม้ต้นหนึ่ง ฝังรากผ่านพื้น เล่าว่าเป็นต้นที่เธอถูกมัด ถูกทรมานจนขาดใจ และรากไม้ซึมซับความแค้นทั้งหมดไว้ นางไม้ไม่ได้งดงามอย่างในนิทาน ตัวจริงของเธอผิวแห้งเหมือนไม้ผุ เส้นผมพันกันกับกิ่ง และใบหน้าถูกบิดจนไม่เหลือเค้าโครงคนเป็น ทุกคืนจะได้ยินเสียงบางอย่างลอดออกมาจากต้นนั้น ไม่ใช่เสียงร้องไห้ ไม่ใช่เสียงคน มันเหมือนเสียงถูกบิด แต่มีเสียงผู้หญิงซ่อนอยู่ข้างใน เสียงกระซิบแผ่วๆ อย่ามาใกล้ ใครก็ตามที่บังเอิญสบตาเธอ จะรู้สึกเหมือนรากไม้พันรอบหัวใจบีบจนหยุดเต้นทันที บางคืนเธอออกมาเดินช้าๆ เสียงกิ่งแห้งๆหักตามจังหวะก้าว กลิ่นดินเน่าแรงขึ้นเรื่อยๆ ก่อนที่ร่างเธอจะค่อยๆหันหน้ามาทางผู้ที่เข้าใกล้ อย่าไปแตะต้นไม้ในบ้านร้างหลังนี้ เพราะมันไม่ใช่ต้นไม้ มันคือหลุมศพของเธอ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และฝากคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ ราตรีสวัสดิ์